เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
9:09 น.นายกรัฐมนตรีประชุมครม.พิพัฒน์นำคณะผู้บริหารสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเข้าพบขณะเดียวกันจับตาการพิจารณาเพิ่มเงินโครงการคนละครึ่ง 9:26 น.อนุทินยังกักพรพิมลเข้าภูมิใจไทยบอกยังมีเวลายังไม่ได้คุยกัน 9:38 น.สมศักดิ์ฟาดคนพูดการเมืองช่วงนี้เป็นคนไม่มีงานทำชี้พูดง่ายไม่ต้องใช้สมองยืนยันไม่ถึงเวลาเตรียมเลือกตั้งต้องทำงานช่วยประชาชนก่อน 9:43 น.กัลยารุ่งวิจิตรชัยประธานกรรมาธิการ ดีอีเอส เตรียมเชิญสมาคมธนาคารและธนาคารแห่งประเทศไทยชี้แจงกรณีประชาชนโดนแอปดูดเงินชี้ต้องอุดช่องโหว่ให้ได้ ล่าสุด 9:55 น.โคราชอ่วมลำตะคองทะลักทั่วมิตรภาพบายพาสจมผู้ว่าเร่งเตือนคนเมืองเก็บของขึ้นสู่ที่สูงเตรียมกำลังรับมือ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup